เราเบื่อ เบื่อที่เลือกพวกเขาไปแล้วแต่ไม่ได้ดังใจ เบื่อพวกเขาที่ทะเลาะกันเอง เบื่อพวกเขาที่ไม่รู้จักเสียสละ เบื่อที่ไม่รู้จักทำหน้าที่ที่ควรรับผิดชอบ แต่ถ้าเรายังมัวแต่แกล้งนอนนิ่ง เบื่อที่จะขยับตัว เบื่อที่จะลุกไปเลือกตั้ง เรา จะต่างจากเขาตรงไหน จะแกล้งนอนนิ่งไม่แคร์สื่อ หรือจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เสียสละเวลาสักนิด รับผิดชอบต่อส่วนรวม ทำหน้าที่ที่พลเมืองดีควรทำ จะแกล้งนอนนิ่ง หรือจะไปเลือกตั้งครับ ชมรมนักศึกษาผู้นำยุคใหม่ในระบอบประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้า